เฮ้ย
สวัสดีค่ะวันนี้พวก
วันนี้นะคะเรามา
เราจะมาทำมาม่าเผ็ด
มาม่าเผ็ดกัน
เกาหลี
งั้นเรามาดูซองของมาม่าเผ็ดกันก่อนเลย
แต่ ซ
ซองเป็นอย่างนี้เราแกะไปแล้วนะคะ
องที่เราซื้อมา
นี่ไง
แต่ทุกคนอย่าซื้อกันมาผิดเพี้ยนนะคะนี่ค่ะ
นี่
ซองแบบนี้ค่ะอย่าซื้อผิดเพี้ยนนะคะ
มัน ใช่ซื้อแบบนี้เลยเดี๋ยวเราไปดูมารูปแบบมาม่ากัน
นี่พอเราแกะออกมามันเป็นแบบนี้
อุ้ย งั้นเดี๋ยวเรามา
ทำกันเลย
ใส่น้ำในหม้อดีกว่านะคะ
อุปกรณ์แรกเราก็ต้องมีหม้อ
หม้อเลยนะ
เป็นหม้อแบบมีที่ผือมีที่ก็ได้นะเอาเรื่องกันเอง
แล้วก็น้ำเปล่าแล้วก็ส่วนผสมของมันมีอันนี้สองอย่างเลย
ก่อนนี้
ฮ่าแล้วเรามาเริ่มใส่น้ำกันก่อนเลยนะคะ
ไม่รู้อันนี้มันคือผงสาลายไหมนะแต่จำได้อันเนี้ยเป็นซอสที่เผ็ด ใช่ไหม เดี๋ยวเราลอง
พี่โน่เบาๆหน่อย
เบาเสียงหน่อย
นี่นะคะใส่มาม่าลงไปเลย
ฟิโน่ไปรอ
ไม่ต้องใส่ไข่นะคะเราไม่ได้กินแบบนั้นนะคะ
เราถ่ายด้วยเราถ่ายด้วย
ฟิโน่
ก็เดี๋ยว
แต่เราไม่ถ่ายแต่ ป้าถ่ายเรา
เอาพี่ฝ้ายมา
ฟิโน่ไปอยู่ตรงนู้นก็ได้ฟิโน่
เดี๋ยวถ้างั้นพี่โน่มาถือกล้องให้ก็ได้มา ไม่ต้องเก็บไว้งั้นแหละงั้นเดี๋ยวเรามาใส่ส่วนผสมกันก่อนเลย
อ๋อ เอาใหม่เอาเริ่มใหม่มันเลยวะ
พี่ฝ้าย อย่า อะไร
ฟิโน่มาตรงนี้ดีกว่ามาจะมาทำอะไรก็ทำตรงนี้แต่ห้ามไปแท่งกล้อง
อ่ะ เรามาใส่ส่วนผสมกันก่อนนะคะ อ่ะนั้นใส่เวลาขั้นช่วงเวลาที่ว่ามันต้องรอมาม่าสุกนะ เฮ้ย เผ็ดน่าดูเลยอ่ะ
เดี๋ยวเราต้องนั่งรอแป๊บหนึ่งก่อนนะเพราะว่า มันอาจจะรอแป๊บหนึ่งเพราะตอนนี้
ว้ายตาย
เส้นมันก็เดือดอยู่
สีดำอ่ะทุกคน มันจะอร่อยไหมอ่ะ
ไม่แต่พวกเราต้อง กรองปริมาณน้ำเพราะเส้นนี้มันจะกินน้ำมากกว่ามาม่าทั่วไปใช่ไหม
มันจะเป็นเส้นใหญ่อันนี้เป็นผักโอ้โหย
โอ้
มีสาหร่ายด้วยอ่ะทุกคน
ยน่ากินมีสาหร่ายด้วยอ่ะ
เดี๋ยวเราจะกิน3คนแต่ว่ามีคนนึงเขาไม่อยากถ่าย
น่ากินมากเลยนะแต่ไม่รู้อร่อยมากไหม
อ่ะเอาไปเก็บตรง
เดี๋ยวพวกเราจะบอกนะว่าอันนี้พวกเราหาซื้อได้ตรงไหนในจังหวัดสงขลาก็คือเทสโตโลตัส
งั้น แล้วมันมีหลายๆที่เลยนะคะไม่ว่ามันจะมี
ที่ สงขลา เป็นเซ็นทรัลหาดใหญ่
เซ็นทรัลเฟส เทสโก้โลตัส
ไอ้ฝ้าย
แล้วก็มีไดอาน่าอะไรพวกนี้ไปหมดเลยนะ
แขกรับเชิญ
จะมีเยอะมากอ่ะเดี๋ยวเรามาดูส่วนผสม
นี่ซอสมันออกมาเป็นแบบนี้
นี่เลย นี่
นี
สีดำๆมันย้อยมันย้อยมันย้อยอ่ะเดี๋ยวแพรมานะคะ
่สีดำ กลิ่นมันก็เหมือน
ถ้างั้นเดี๋ยวเรามาดูตอนมันสุกกันเลยดีกว่าเนาะ นี่ค่ะทุกคนตอนนี้มาม่าสุกแล้ว เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปของเราเลยนะคะตอนนี้น้ำเยอะมากพี่น้องมาถือกล้องให้พี่แพรหน่อยเร็ว เดี๋ยว รอแป๊บนึงนะตรงนี้มันร้อนอ่ะทุกคนอย่าดูเลย
โอเคสวัสดีค่ะเราก็กลับมาเจอกันอีกแล้วขอสวัสดีอีกรอบหนึ่ง
ไปหลีกเร็ว
โอเค
หลีกนะคะหลีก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 
เสร็จแล้วนะ
นี่นะไปใส่แล้ว
อุปกรณ์ต่อไปที่พวกเราต้องเตรียมถ้าขาด ไปพวกเราจะ
เฮ้ยได้แล้ว
คน
อย่าเพิ่ง อ่ะนี่
ตักน้ำออกตักน้ำออก
ไปตั้งไม่พี่แพรทำเสร็จเอาออกมาแล้ว เอาหยิบช้อนมาคนละอัน ถือกล้องมาเร็ว
รักสิรานิสิรานิ
เธอบอกรักกันกันนิดกันนิด
ถือกล้องมา
การนี้แย่นะคะ
ไม่ชวนอะไร
ถ้ามันสั่นหน่อยก็นะ
สองอันเลยเหรอ
เดี๋ยวพี่แพร
นี่ตรงนี้นะที่ที่เราจะถ่ายในการกิน
สองอันแค่เอาสองอันมากิน
ไปนั่งนู้นไปไปนั่ง
แม่ป๊าป้าเนาะ แม่ป๊าป้าเนาะหล่อไหม
เดี๋ยว
ป๊าป้ามาเลเซียเป็นแม่เนาะ
เร็ว
เดี๋ยวพี่ไปทำให้นี่เสร็จก่อน
แม่
เราต้องคลุกให้มันเข้ากันดูดิเยอะมากอ่ะ
แล้วมีป๊าป๊าไทยด้วย
ไม่ป๊าป้าใช่
นี่นะ
ป๊าป้านี่สวยกว่าแล้วน่ารัก
ป๊าป๊าบ้านแกสวยเลยพี่น้อง
ป้าลอน
อ่ะ เดี๋ยวเราจะให้ทุกคนดูหน้าของมันกันนะคะ ดูเลยอุ้ยโทษทีกล้องเกือบตก ดูเลยนะคะ น่ากินไหมน่ะเดี๋ยวเราจะ
มา
ถ้างั้น เดี๋ยวเราจะต้องไปเจอกันใน EP 2 แล้วนะคะเพราะว่า EP นี้ มันยาวเกินไปแล้วนะคะก็ขอให้ทุกคนไปดู EP 2 ของเราด้วย แพรจะ ดูอย่าเพิ่งกินแพรจะให้ทุกคนดูว่า มัน จะฟินขนาดไหนเวลาแพรกินนะคะแล้วเราไปเจอกันใน EP 2 เลยค่ะ